สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ สำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับ ผมก็จะนำทุกคนนะครับมาเรียนรู้นะครับ ฟังก์ชัน if นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการทดสอบตรรกะนะครับ และก็ตัดสินใจนะครับที่มีเงื่อนไขนะครับ ซึ่งรูปแบบของฟังก์ชัน if นะครับ ก็จะมีดังนี้คือเงื่อนไขที่ใช้ตรวจสอบว่าจริงหรือเท็จนะครับ คั่นด้วยคอมมา ถ้าเกิดว่าเป็นจริงให้ทำอะไร แล้วก็คั่นด้วยอีกหนึ่งคอมมาก็คือว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่เท็จนะครับ ให้ทำอะไรนะครับ ตัวอย่างนะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับในวันนี้นะครับ นั่นก็คือตารางรายการสินค้านะครับ มีรหัสสินค้า หมวดหมู่ กลุ่ม สี จำนวน ราคา และก็ยอดขายนะครับ ตัวอย่างที่จะนำมาคำนวณนะครับ นั่นก็คือเรากำหนดเงื่อนไขว่าถ้ายอดขายมากกว่า สิบ ชิ้นนะครับ ก็ให้แสดงข้อความว่าดีเยี่ยม กรณีที่ยอดขายนะครับอื่นๆ ซึ่งอาจจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ ชิ้นนะครับ ก็ให้แสดงข้อความต้องปรับปรุงนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชัน if นะครับอย่างง่ายนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าเราจะเริ่มต้นทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราเพิ่มคอลัมน์นะครับ อีกหนึ่งคอลัมน์ พิมพ์ชื่อคอลัมน์ว่าสถานะนะครับจัดรูปแบบนิดนึงนะครับ ใส่เส้นขอบตีกรอบนะให้กับคอลัมน์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นั่นก็คือคอลัมน์สถานะนะครับจัดรูปแบบนิดนึงครับ ตีกรอบนี่นะครับ ลองขยับขยายนะครับคอลัมน์ให้กว้างขึ้นนะครับ เมื่อเราเพิ่มคอลัมน์สถานะนะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน if นะครับ เราไปเลือกเซลล์ที่เราต้องการทดสอบเงื่อนไขนะครับ ซึ่งคอลัมน์ที่ผมใช้นะนั่นก็คือคอลัมน์ยอดขายนะครับ เดี๋ยวผมจะไฮไลท์นะครับ เป็นสีอ่าเป็นสีเขียวอ่อนนะครับอ่าหลังจากนั้นครับอ่านี่นะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่างผลลัพธ์นะครับ และก็คอลัมน์ที่ใช้ในการทดสอบเงื่อนไขนะครับขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะพิมพ์สูตรนะครับ โดยเลือกเซลล์ที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์สูตรครับ อาจจะพิมพ์ในเซลล์หรือว่าในแถบสูตรตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเลือกที่จะพิมพ์ที่เซลล์นะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชัน if นะครับ if นะครับ แล้วก็ลองคลิกนะครับ อ่า อันนี้นะครับ Excel เนี่ย ก็จะแสดงรูปแบบของฟังก์ชันนะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่า logic test นั่นก็คือเงื่อนใช้ตรวจสอบนะครับ ซึ่งเราจะใช้เงื่อนไขอะไรครับ เป็นยอดขายใช่ไหมครับ อ่า ซึ่งของผมก็คือ เอช ห้า เอช ห้า มากกว่า สิบ เราจะทดสอบว่าเซลล์ เอช ห้า มากกว่า สิบ หรือเปล่านะครับ ซึ่งเงื่อนไขนะครับของ Excel ก็จะอยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับ นี่นะครับ เอช ห้า นะครับ เอช ห้า นะครับ นั่นก็คือเงื่อนไขนะครับที่เราต้องการนะครับ ผมกำหนดว่า เอช ห้า นั่นก็คือยอดขายนะมากกว่า สิบ ชิ้นหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่คอมมาไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจริง แสดงข้อความ การแสดงข้อความก็ต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดนะครับ ใส่ข้อความว่าดี กรณีที่เหลือนะครับ นอกเหนือจากอย่างเช่นอะไรครับ เก้า สิบ ใช้เงื่อนไขนี้นะครับ นั่นคือแสดงข้อความต้องปรับปรุงนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จครับ ก็มีอีกวงเล็บปิดนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับฟังก์ชัน if ในการตรวจสอบยอดขายนะที่มากกว่า สิบ ชิ้น ก็แสดงข้อความดีเยี่ยม นอกเหนือจากนี้นะครับ กรณีที่เป็นเท็จ ก็ใช้เงื่อนไขนะครับต้องปรับปรุงนะครับ แสดงข้อความต้องปรับปรุงนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จครับ ถ้าถูก enter ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเราลองมาแก้นะครับว่านี่นะครับ เราแก้เป็นอ่านี่นะครับ เซลล์ที่เหลือนะครับ ตั้งแต่เซลล์นี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงเซลล์นี้นะครับ เราจะใช้การ Copy สูตรนะครับ ลืมหรือยังครับ การ Copy สูตร ก็ให้เราคลิกนะครับ เซลล์ผลลัพธ์ที่เราคำนวณไว้แล้ว เลื่อนเมาส์นะครับ มาชี้ที่มุมล่างขวานะครับ ให้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ อ่า นี่นะครับ ที่เหลือก็จะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยใช้การ Copy สูตรนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเงื่อนไขของเรานะครับ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ ของเรากำหนดว่ามากกว่า สิบ ชิ้นนะครับ มากกว่า สิบ ชิ้น แสดงข้อความดีเยี่ยมนะครับ มากกว่า สิบ ชิ้นนะครับ อันนี้คือดีเยี่ยมถูกต้องนะครับ กรณีอื่นแล้วครับ ตั้งแต่ สอง ต้องปรับปรุงใช่ไหมครับ ก็ถูกต้อง สมมุติว่านะครับผมเปลี่ยนตัวเลขจาก สิบสี่ นะครับเป็น สิบ นะครับ อ่าก็ต้องปรับปรุง เพราะว่าเงื่อนไขของเรานะครับกำหนดว่ามากกว่า สิบ ชิ้นนะครับ แสดงข้อความดีเยี่ยม อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ผลลัพธ์นะครับการใช้ฟังก์ชัน if นะครับในการตรวจสอบเงื่อนไขอย่างง่ายนะครับ ตรวจสอบยอดขายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ